ครีมเดิมเอาไม่อยู่อาจจะใช้มาหลายร้อยแบรนด์ละ ไม่ได้ผลทำยังไงดีล่ะ แก่ก็ไม่อยากจะแก่แต่ใช้แล้วก็ไม่เห็นผลง่ายๆค่ะ มาเปิดใจให้กับตัวนี้ Minus20 เปิดใจสักครั้งหนึ่งอะ อย่างที่ฝ้ายบอกไปเนาะเขามีสารสกัดที่ตัวเด็ดถึง 5 ตัว ที่จะเป็นการการันตีว่าผิวของคุณเนี่ยมันจะไม่ห้อยย้อยคล้อยแก่ มันจะแก้ปัญหาห้อยย้อยคล้อยแก่ของคุณได้ดีมาก ทวนอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครเป็นสายวิชาการมาเข้ามาตอนนี้ เข้ามาตอนนี้คุณฟังมีตัวโปรตีนนะคะ เป็นตัวโปรตีน ตัวไฮยา แล้วก็ตัวทองคำตัวเมลาซีโร่แล้วก็ตัวเซรามาย5 ตัว 5 ตัวนี้ที่เขาจะช่วยเสกผิว 40 บวกของคุณให้ลดอายุเป็น minus 20 ลดอายุลงถึง 20 ปีนะคะ 20 ปี ลองดูลองมาเปิดใจตัวนี้ ตัวนี้แหละตอบโจทย์ผิวของคนไทยที่สุดเพราะอะไรอะทำไมถึงตอบโจทย์ล่ะ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้มันเข้ากับประเทศไทย ให้มันเข้ากับผิวสาวไทยที่อยู่ในวัย 40 อัพที่มีสารพัดปัญหาที่ฝ้ายบอกไปเมื่อสักครู่นี้เนาะเขาออกแบบมาเพื่อสิ่งนั้น นั่นจึงเป็นคำตอบที่ว่าทำไมตัวเนี้ยถึงตอบโจทย์ผิวของเรามากๆ ทำไมถึงกล้าบอกว่าใช้แล้วคุณเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแน่นอน ใช้แล้วแค่หนึ่งกระปุกแรกกระปุกเดียวเนี่ยแหละ คุณก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะเขาเกิดมาเพื่อเรานั่นเอง ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย อันนี้สำคัญมากๆ